สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ เทิงเวที ตอนนี้กำลังติดตั้งเครื่องดนตรีนะครับ ของทีมงานนักดนตรีครับ มื้อนี้เป็นมื้อไลฟ์สด EP พิเศษครับ ต้อนรับศิลปินใหม่ เข้าสู่สังกัดหมอลำเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับนะ เบิ่งเวที ตอนนี้จัดเตรียมนะครับ โพนป้ายไฟเพชรลำเพลินขึ้นทางหลังพุ้นพี่น้องนะครับ เวทีพอดีเลย พอดีงาม ส่ำนี่พอดีงามนะครับ สวยสวยสวยนะครับ บรรยากาศภายในงานวันนี้นะครับ ทีมงานไลฟ์สดก็มาแล้วนะครับ นี่ ทีมงานตากล้องไลฟ์สดมาฮอดแล้วนะครับ มื้อแลง โอ้ ทางนั้นบ้านนอกดาว สวัสดีครับ ทางนั้นบ้านนอกดาว ว่าท่านแล้วยังจ้าดจ้าดอยู่ทางพุ้น ทีมไลฟ์สดเราก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเรียบร้อยนะครับ อิเล็กโทรนอาจารย์แม็กกี้ครับ ขึ้นไปตั้งแล้ว น่าจะเป็นแม็กกี้ช่วงหัวค่ำก่อนนะครับ เครื่องปั่นไฟก็มาแล้วนะครับ อ้าว สวัสดี ป๊าดโธ่ บ่ได้พ้อแต่ดนแต่นาน หวัดดีพี่น้องป้องปายเนาะ สบายดี อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทอง สบายดี ป๊าด พระเอกหล้าน้อยกาฬสินธุ์
นำหาเงินคือเก่า
นำหาเงินคือเก่า
นี่ล่ะ
สไตล์เก่าละเฮา
สไตล์เก่า
<laughs> นำหาเงินในอากาศ
เป็นจั่งใดครับ
โอ้ย ใครอยู่ดอกผู้เพิ่นได้ไปหน้ามาหลังเรื่อยๆ
คือว่าซ้ำกันนั่นบ่
ซ้ำกันอยู่ติ วันนี้รับเชิญพระเอกหล้าน้อยนะครับ รับเชิญครับ มารับเชิญมื้อนี้ก็เลยว่า
บ่ได้ว่ามารับเชิญดอก มาขึ้นร้องนำเอื้อยซื่อๆ
มาเล่นนำกันว่าซั่นซะ
เอื้อยเอิ้นมาเล่นนำก็เลย เออ เอา
มาเล่นนำกัน
มาเล่นนำกันซื่อ
ที่แรกเห็นดีใจขนาดได้ ที่แรกนึกว่าสิมาอยู่นำกัน มันจะไปสวัสดิ์พุ้นซ้ำ เอ้า คือเก่าหั่นละ สายบันเทิงเฮา
แม่นๆ
อยู่ไสกับหมอลำคือเก่า
เออ มันบ่มื้อใดก็มื้อหนึ่ง
ฮักแพงกันคือเก่า
จังว่า
จ้า จ้า
วนเวียนมื้อใดว่างเฮาก็จะขึ้นมาเล่นนำกัน
ธรรมดาแหละ วงจรเนาะ
แม่นๆ
วงจรเฮามันปูไต่ขอบดง วนไปวนมาก็พ้อกันคือเก่า นี่นะครับ พระเอกหล้าน้อย เอา ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำกันเฮา มื้อนี้เพิ่นสิมาซอยตัว เพิ่นมาร้องรำทำเพลงนำกันนี่ล่ะ
มาร้องเพลงนำ
คันสิเว้าแบบทางการได้ก็รับเชิญ คันบ่ทางการก็มาซอยกัน
แม่น มาเล่นนำกัน ต่างมาเล่นนำกัน
แม่นแล้ว แม่นแล้ว ดีแล้ว ดีแล้ว ฮักแพงแบ่งปันกันนะครับ เอาอีกจักหน่อยอาจารย์แม็กกี้ก็สิขึ้นสู่ยอดเสา
อาจารย์แม็กกี้มาแล้วบ่
มาแล้วนั่นดิ คีย์บอร์ดเพิ่น ทีมงานนักดนตรีเฮาก็สิตั้งอยู่
มาถ่าเช้าแกะเพลงใหม่มาก็เลย
แม่นบ่
แม่น
โอ้ย พอดีนักดนตรีเพิ่นตั้งแล้ว
ลองใส่ดนตรีจักเทื่อ
นักดนตรีเพิ่นตั้งแล้วก็ลุยเลย ล่ำซ้ำกว่าเก่าอยู่ตัว พระเอกหล้าน้อยข่อย
พอได้
พอได้จวดอยู่เนาะ
ไปได้มาพอได้
อันนี้ก็ลางเดือนก็จะค่าอยู่เลยทั้งนี้ ลางเดือนจะค่าอยู่ ค่างวดรถอันเดียวล่ะวะ
คือกัน งวดรถคือกัน ผู้ใดก็ได้
ทีมงานเฮาก็คือเก่าล่ะเนาะ ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่า สู้กันไปนี่ล่ะ ในสายทางศิลปินหมอร้องหมอลำ ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งบ่ คือจังใดเดี๋ยวนี้
ถ่ายคลิปคือกัน
เออ ถ่ายคลิปคือกัน เอา
เดี๋ยวจักหน่อยผมจะสิไลฟ์
โอเคจ้า อ่ะ ครับ เจอกันแล้วครับ พระเอกหล้าน้อยนะครับ อันนี้ก็ ขึ้นทางฮ้านเลยติ ออมีเข้า บ่ได้ใส่รถแห่ติ สรุปบ่ได้ใส่รถแห่ เออ เอาเทิงฮ้านเลยจังจับ นี่แม่นจังแม่น สวัสดีครับ อเล็กต้า เฮาต้องขึ้นเทิงฮ้านเลย มันจังแม่นเนาะ นึกว่าสิใส่รถแห่ เอาคุณนายที่สี่ โอ้ย บ่แม่น
คุณนายที่สี่จังได๋ มินิบอส
<laughs> กระเป๋าหอยศอกว่า กระเป๋าหอยศอกว่ามันก็สิไปหาเล่นไฮโลซั่นติ เออ สรุปแล้วรถแห่ไม่ได้เอานะครับ ก็น่าจะเป็นเครื่องเสียงทีมงานเฮาเองนี่แหละนะครับเนาะ ที่แรกเพิ่นว่ารถแห่สิมาจอด เอ้า ก็สิได้ใช้เครื่องเสียงเวทีเฮาครบสูตรเลยนะครับพี่น้อง โอเค บรรยากาศหน้างานนะครับ ทางปุ้นกะ นักดนตรีกำลังขนของขึ้นไปเทิงเวทีนะครับ กำลังขนของขึ้นไปเทิงเวทีนะครับ ทางนี้สิเตรียมเครื่องดนตรีขึ้นสู่เวทีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณยายครับ สวัสดีครับ โอ้ มาถ่าเบิ่งเนาะยายเนาะ มื้อแลงเฮาเนาะ
จ้า มาถ่าเบิ่งหมอลำ
ฟ้อนหน้าฮ้านนำหน่อยเด้อ
ม่วนก็เลยมาถ่าเบิ่ง
จ้า จ้า
จักเทื่อ
จ้า พอดีละแม่เอ้ย เบิ่งนำลูกนำหลานมื้อแลงครับ เอามาหยังสองพระเอกนี่ เอาลำซิ่งใหม่ ลำจักบาทดู มาลำซิ่งใหม่
เอานั่นเด้ออันนั้นเด้อ
เอาเด้อ
อันนั้นเด้อ อันนั้นเด้อ
ฮอดไสละ อันคู่
เอาฮอดนั่นเด้อนั่นแหละ
บ่ อันผู้ลำนี่เป็นจังได๋ เป็นตะคืออยู่บ่
ผู้ลำ
พบกับหมอลำซิ่งหน้าเจเล
เออ เด้ กำลังเขียนอยู่
เออ เอา จัดไป จัดไป เฮาต้องหาวิธีการหากินหาร้องหาลำไปซั่นตั๊ว
เสริม
มาสายนี่แล้ว
เสริมความ
เสริมไป เสริมไป
สิไปเล่นตลกจังเลยก็สิ
บ่ได้ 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 ที่แรกก็ว่าสิไปลำซิ่งนั่นล่ะ บ่ได้คือกัน
เออ บ่ได้
มันเฒ่าแล้ว
ว่าสิไปเปิดดาบแข่งกันก็บ่ได้อีก
บ่ได้ บ่ได้ อาจารย์อุเทน ไสล่ะอาจารย์แม็กกี้ สวัสดีครับ
อุเทนมาแล้วพี่น้อง
แม็กกี้เด้
ให้เราเอนหลังอยู่
โอ้ เอนกายลงนอนกอดหมอนเคียงข้าง
ตั้งเครื่องถ่าแล้ว
อุเทนมาแล้วครับพี่น้องครับ
เอา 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 อาอายน้อย
มาแล้วครับ
อาอายน้อย สวัสดีค่ะ ย่างไปหยอกอาจารย์แม็กกี้ก่อน อยู่ในรถว่าซั่น เรานอนหลับบ่ ฮือจังได๋ บ่ อยู่ในรถคันนี่บ่ แล้วไปหยอกอาจารย์แม็กกี้ก่อนพี่น้อง ว่าสิไปกินก๋วยเตี๋ยวแม่ยายปวงแล้วล่ะบ่นอ ก๊อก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  ก๊อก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  หลับบ่ คนนี่สงสัยสิหลับอีหลี ว่าสิชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ คือหลับเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ย ได้ยินอยู่ตัวนี้ <laughs> กินแล้วติก๋วยเตี๋ยวนั่น
แล้ว
เออ สุขสบายดี บ่เห็นหน้าเห็นตาหลายมื้อหลายเว็น เป็นจังได๋ อึ้งลึงอ่างลาง
โอ้ย นอนอย่างเดียว
เออ นอนอย่างเดียว
ฝนตกก็จังว่า
โอ้ ตกอยู่ไส บ่ทันตกอยู่นี่
ฝนตกจะโดนแล้ว
โอ้ ช่วงฝนตกนอนแซ่บ
แม่น
ใส่ผงชูรสนำ แฮงแซ่บ
แม่น
<laughs> กินแล้วติก๋วยเตี๋ยวนั่น
เรียบร้อยแล้ว
เออ เอา เขาตั้งคีย์บอร์ดให้เจ้าอยู่เทิงเวทีแล้ว
ครับ ครับ
อีกจักหน่อยพุ้นล่ะเนาะ เอาพักผ่อนก่อนซะนะ
ครับผม
ขออนุญาต ขออนุญาตไปซดก๋วยเตี๋ยวก่อน คันว่ากินแล้ว ว่าสิมาชวนไปกินก๋วยเตี๋ยว
กินแล้ว
โอเคครับ อาจารย์แม็กกี้ครับ ให้เพิ่นพักผ่อนจักคราวนะครับ ว่าสิชวนไปกินก๋วยเตี๋ยว เพิ่นว่าเพิ่นกินแล้วว่าซั่น ก็เลยว่า เอา โอเค พักผ่อนซะก่อน นะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ อยู่ในสำนักงานเพชรลำเพลินเฮานี่แหละพี่น้องตอนนี้นะครับ ไปเบิ่งก๋วยเตี๋ยวยายปวงสิ นี่เด้ ฟันปอกๆ อยู่นี่ ก๋วยเตี๋ยวยายปวงหอมหุยๆ อยู่นี่ ป๊าดโธ่ สุกแล้วตัวนี้ อึ้งลึงอึ้งลึงเลย เมื่อวานข่อยบ่ได้จ่ายเงินเจ้าได้ค่าตำบักหุ่ง เอา อันนี้สิไปให้อันเสี่ยออก ปุกลุกมาบ่นี่
จังหวะ
นี่เสี่ยออกกับปุกลุก
มือเก่าเด้อ
บ่ โอเค จัดไป
หมายถึงว่าออดิชั่นตลก
ออดิชั่น
เขามีความสามารถเลย
โอเค
ไล่ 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 ไล่คือกันเหมือนนั้นเลย
เอาสั่นเลยแม่นบ่ ได้จ้า ได้ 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 จัดไป ก๋วยเตี๋ยวพร้อมแล้ว โอ้ ลูกพี่ออกถือถ้วยมาแล้วเว้ย เอา นี่ เอา ข่อยอัน เอาเงินมาให้เจ้าเฮ็ดมาลัยเนี่ย ของคุณพี่แบมแบมใช่ไหม
ขอบคุณครับ
พี่แพมแพม พี่แพมแพม
แพมแพม
200 นี่ได้ อันนี้ 100 ของปุกลุกเอาไว้เพิ่นก่อน
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ เด้อ
จ้า เสี่ยออกได้แล้วเด้อของพี่ พี่แพมแพม
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ จัดไป แล้วมันสิถือถ้วยมาใส่ก๋วยเตี๋ยวตัวเดียวนี่ ข่อยว่าสิมากินก๋วยเตี๋ยวกันเลย
นี่มีแต่บุกกับออกแท้
ก็ยังว่านะ นั่งไลฟ์สดอยู่นั่นน่ะ เพิ่นอันติ้งน้องมาให้ผู้ละ 100 200 เพิ่นว่า เออ ข้าสนอกว่า
ตั้น
พี่แพมแพม
ถ้าพูดตัวข่อยกับพันได้ ข่อยเอาเงินอีสวนให้อีเวอร์เซยว่า
ผู้ใดล่ะ
อันกินเที่ยวอหย่าง
จักละเด้อ บ่จักแล้วเด้อบาดนี้
เที่ยวชาแนลอหย่างนี้
ขออนุญาตเด้อบาดนี้ ข่อยบ่จักนำ เอา สู้กันไปเฮา
อันเอาเงินให้อีเวอร์อย่างดีว่า
เสียว่ากินก๋วยเตี๋ยวเฮา อ่ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ครับ ซดก๋วยเตี๋ยวกันเด้อบาดนี้เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ พี่น้องป้องปายแฟนคลับ FC สู่ผู้สู่คนครับ เพชรลำเพลินครับผม